วิธีเตือนสติเมื่อคิดหวนนะครับ ก่อนที่ผมจะบอกวิธีเตือนสตินะครับ ผมขออนุญาตเท้าความเรื่อง ของการทดลอง ที่ผมเคยเล่าไปนะครับ ที่มีเรื่องของ หมาเนื้อชิ้นงามแล้วก็กระดิ่ง ต้องเท้าความนี้ก่อนครับถึงจะไม่เข้าใจ คือมีการทดลองอย่างหนึ่งนะครับ ที่ หมานะครับ เวลาเห็นเนื้อชิ้นงาม สวยๆงามๆน่ากินเนี่ยหมาจะน้ำลายไหลใช่ไหมครับ ทุกครั้งที่เห็นเนื้อชิ้นงาม หมาน้ำลายไหล หมาก็ได้กิน หมาก็มีความสุข ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆใช่ไหมครับ จน อีกวันหนึ่งสักพักหนึ่งแล้วพออีกวันหนึ่งเพิ่มเติมเงื่อนไขคือมีการสั่นกระดิ่งกริ๊งกิ้งกิ้งกิ้งแล้วก็ให้เนื้อชิ้นงาม แล้วหมา ก็มีความสุขน้ำลายไหล มีความสุข ผ่านกระดิ่ง มีเนื้อชิ้นงาม หมาได้กินหมามีความสุข ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆและอีกขั้นหนึ่งของการทดลองนะครับ คือสั่นกระดิ่งเดียวกริ๊ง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  แต่ยังไม่ได้อาหารทันทีนะครับ ผลการทดลองนี้ออกมาว่าแค่หมาได้ยินเสียงกระดิ่งกริ๊งกริ๊งเนี่ย หมาก็มีอาการน้ำลายไหลออกมา มีน้ำลายไหลพึงพอใจออกมา แม้กระทั่งที่ไม่มีอาหาร นะครับ ถ้าเปรียบเหมือนพนันออนไลน์ ที่มันวางกับดัก สำหรับพวกคุณไว้คือ เวลาเล่น มันให้เงินเร็ว มันให้เงินเยอะ การให้เงินเร็วให้เงินเยอะเนี่ยก็เปรียบเหมือนเนื้อชิ้นงาม แล้วคุณได้รับมัน คุณก็เกิดอาการพึงพอใจ ขึ้นมา แต่พอในขณะที่ว่า คุณยังไม่ได้เล่น คุณอาจจะทำงานหรือจะอะไรแล้วแต่ แต่เมื่อเวลาที่คุณหวน สภาพแวดล้อมต่างๆก็เหมือนเสียงกระดิ่งกริ๊งกิ้งกิ้งครับไม่ว่าเป็นที่ว่าคุณอยู่คนเดียวคุณรู้สึกปลอดภัยในห้อง คุณรู้สึกเหนื่อยล้า คุณรู้สึกเครียด รู้สึกอยากจะหาทางระบายความทุกข์บางอย่างออกมาสิ่งเหล่านี้ครับคือเสียงกระดิ่งที่ย้ำให้คุณว่า สมองเพียงสั่งว่า คุณต้องเล่นสิ มันคลายเครียดนะ คุณชอบมันนี่ เพราะคุณพึงพอใจที่ว่าเคยได้เงินเยอะ ได้เงินเร็ว ได้เงินง่าย สิ่งเหล่านี้นะครับที่ทำให้ คุณหลงไปโดยที่มันติด เสพติดความเร็วความง่ายความท้าทาย ถึงแม้บางช่วงที่มันดูดเงินคุณเยอะๆคุณเยอะๆคุณเยอะๆดูดแล้วจนหมด คุณก็ยังมีความหวังเพื่อที่จะไปสู้กับมันใหม่ เดี๋ยวก่อนที่จะออกนอกทะเลไปนะครับนี่นะครับที่ผมจะอธิบายว่า เวลาคุณคิดหวนเริ่มต้นคิดหวนเนี่ย คือกับดักสำคัญเลย ถูกไหมครับ แล้ววิธีการเตือนสติตัวเองเมื่อคิดหวน คือ หลักการง่ายๆเลยนะครับเมื่อไหร่ที่คุณคิดหวน คุณจะไม่ควรที่จะยื่นชิ้นเนื้อให้ตัวเอง หรือยื่นรางวัลให้ตัวเอง คุณต้องสั่งการให้ตัวเองว่าเวลาคิดหวน คุณต้องมีการเรียกสติ ให้กับตัวเองก่อนว่าฉันกำลังคิดหวนอยู่นะ หรือ เมื่อคุณกำลังคิดอยากจะเล่นแค่คิดนะแค่คิดอยากจะเล่น คุณต้องมีการลงโทษตัวเองบางอย่าง ซึ่งการลงโทษตัวเองบางอย่างนี่นะครับอุปกรณ์ง่ายมากเลยครับ แต่จำเป็นต้องขอร้องให้ทำสำหรับคนที่ว่ายังควบคุมตัวเองไม่ได้ต้องขอร้องให้ทำขอร้องอย่างยิ่งเลยมันอาจจะดูแปลก แต่ต้องทำนะครับ คือ เอายางรัดแกงเลยนะครับ วางคล้องไว้ที่ข้อมือคุณ เอาแบบภาวนาว่าพอดีนะแต่ไม่ต้องแน่นมากนะ ยางวงเล็กเนี่ยครับคล้องที่คุณข้อมือคุณนะครับแล้วคุณก็ดำเนินชีวิตต่อไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆ แต่ถ้าเมื่อไหร่ ที่คุณรับรู้ตัวเองว่า คุณหวน คุณต้องการมัน คุณอยากจะลิ้มรสรางวัลของมัน คุณรู้ตัวตอนนั้นเมื่อไหร่นะครับ ขอให้ ดึงยางรัดแกง ออกมาแล้วปล่อย ไปที่ปลาย ข้อมือ ของคุณเอง เมื่อนั้น เมื่อยางรัดแกงปล่อยแล้วกระแทกดังแปะที่มือคุณ มันจะเป็นการเรียกสติคุณมาได้ทางหนึ่ง คุณคิดกี่ครั้งต่อวัน ขออนุญาตให้ทำทุกครั้งที่คุณ รู้สึกณตอนนั้นทันที สมองจะสั่งการว่า เมื่อไหร่ที่คุณคิดเรื่องหวน คุณจะโดนลงโทษ เมื่อไหร่ที่คุณคิดหวน จะโดนลงโทษ เมื่อไหร่ที่คิดหวนจะโดนลงโทษ แต่การที่ดึงยางรัดแกงนะครับเราไม่ได้หมายความมุ่งหมายจะให้เกิด แผลฟกช้ำแผลบวม เป็นการที่เราบอกสมองว่าถ้า เมื่อไหร่ที่คุณยังคิดอยู่สมองฉันยังคิดแบบนี้อยู่ ฉันก็จะต่อต้านด้วยวิธีนี้ นะครับผมไม่สนับสนุนให้เป็นการที่ลงโทษตัวเองแบบให้สาสมกับการที่ฉันเป็นคนไม่ดี สาสมกับการที่ฉัน ซ้ำแล้วซ้ำอีก มันไม่ใช่การลงโทษนะครับจุดประสงค์ของวิธีนี้คือไม่ใช่การลงโทษผมเข้าใจครับว่าพวกคุณ ต้องการจะลงโทษตัวเอง แต่วิธีนี้คือการเรียกสติกลับคืนมา ให้อยู่กับปัจจุบันว่า เปี้ยปุ๊บ ฉันอยู่ในปัจจุบันนะ และฉันจะไม่ปล่อยอารมณ์เผลอไผลออกไป เรื่อยๆ ถ้าหากว่าคุณไม่มีการเตือน ด้วยหนังยางไม่มีการดีดด้วยหนังยางแล้วสเต็ปต่อไปคือคุณก็จะมีการโอน แล้วก็จะมีการไหลไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆแล้วสุดท้าย คุณเองครับจะเป็นคนที่เจ็บ เจ็บใจทั้งเจ็บเงิน ทั้งเจ็บความเป็นคนศักดิ์ศรีความเป็นคนก็จะลดลงลดลงลดลง เราควรหยุดตั้งแต่เริ่มความคิดที่อยากจะเล่น นะครับ วิธีนี้ อยากให้เอามาใช้ดูคุณอาจจะมองว่า อายอ่ะหนังยางรัดข้อมือทำไมเดี๋ยวคนอื่นถาม เขาไม่ถามหรอกครับ เขาไม่มาสนใจข้อมือคุณหรอก แต่คุณควรจะเท่าทันอารมณ์ตัวเอง ควรเท่าทันความคิดตัวเองครับเพื่อตัวคุณเองเลย ถึงเขาถามก็บอกว่า แก้ตัวอย่างอื่นไปก็ได้ หรือเขาถามก็บอกว่าอ๋อ พอดีมันแก้ง่วงอ่ะ ก็เลยคล้องไว้เผื่อง่วงๆจะดีดดังแปะให้ตื่นตัว อยากให้ทำครับเพื่อตัวคุณเองเลยและจะได้ก้าวข้าม วงจรที่ชั่วร้ายนี้ออกไปให้ได้จริงๆนะครับ ขอบคุณครับ